สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการตั้งค่าต่างๆให้กับรถในระบบของเรานะคะหรือว่าเราจะเรียกว่าการ Vehicle Config หรือว่าตั้งค่ารถนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่หน้าจอมอนิเตอร์นะคะหน้าจอมอนิเตอร์นี้ค่ะเราสามารถที่จะแตะที่ label ตัวแผนที่นะคะก็จะขยายออกมาให้นะคะว่าเรามีรถคันไหนบ้างนะคะถ้าเราต้องการจะย่อก็แตะที่แผนที่อีกครั้งมันก็จะหุบเข้าไปแบบนี้นะคะหรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ แตะที่ภาพไอคอนของโลโก้ของบริษัทนะคะก็จะสามารถที่จะย่อขยายตัวเมนูได้เช่นเดียวกันคราวนี้ Vehicle Config อะค่ะจะอยู่ที่ภาพเฟืองที่เขียนว่าการตั้งค่าถ้าเราจะไปตั้งค่าเราก็แตะที่เมนูนี้นะคะทีนี้เราขอพื้นที่การทำงานนะคะก็แตะอีกครั้งนะคะมันก็จะเมนูก็จะย่อเข้าไป ตรง Vehicle Config อะค่ะก็จะมีเมนูย่อยๆอีกสี่อันนะคะก็คือการตั้งค่ารถนะคะ Vehicle Config Create Sub User ก็คือการสร้าง User Create Driver ก็คือการจัดการข้อมูลคนขับแล้วก็ Manage พี โอ ไอ ก็คือจัดการ พี โอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มการลบการแก้ไขภาพไอคอนเปลี่ยนชื่อนะคะก็จะอยู่ที่เมนูนี้ตอนนี้เราจะมาที่ Vehicle Config นะคะเรากดปุ่มเลือกเมนูเสร็จแล้วเรากด คลิกที่แสดงรายงานแบบนี้ นะเมื่อเราแสดงรายงานแบบนี้ค่ะเราก็จะเห็นรถต่างๆในระบบของเรานะคะอย่างนี้นะคะสมมุติว่าคันนี้เราดูคันนี้นะคะคันนี้ทะเบียนชื่อว่า Strada พี่ช่างแมวนะคะ label ของรถก็คือคำว่าช่างแมวซึ่ง label ของรถเนี่ยจะเอาไปใส่แสดงในหน้ามอนิเตอร์ให้เรามองเห็นรถได้ง่ายๆนะคะ ไอ ดี ของรถ วันหมดสัญญาเราก็จะตรวจสอบได้ว่ารถในระบบของเราเนี่ยแต่ละคันจะหมดสัญญาวันไหนแล้วก็ลิงก์ที่เขียนว่าแก้ไขข้อมูลอันนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาใช้งานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเลื่อนไปทางด้านขวามือนะคะก็จะมีเรื่องของความเร็วนะคะคันนี้เราจำกัดเอาไว้ว่าให้เขาวิ่งความเร็วไม่เกินกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงและนานต่อเนื่องไม่เกินกี่นาทีนะคะอย่างเช่นอันนี้ตั้งค่าว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เกินไม่ต่อเนื่องเกินหนึ่งนาทีหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แตะหนึ่งร้อยปุ๊บจะเตือนทันทีแต่บางที่อะค่ะก็อาจจะมองว่าหนึ่งวิ่งความเร็วเกินอาจจะเป็นเรื่องของการแซงก็ได้เพราะฉะนั้นนะคะตรงความเร็วต่อเนื่องอาจบางที่ก็อาจจะตั้งเป็นสองหรือสามนาทีก็ได้หมายความว่าถ้าคันนี้วิ่งแตะหนึ่งร้อยนาทีที่หนึ่งจะยังไม่เตือนนาทีที่สองยังไม่เตือนแต่ถ้านาทีที่สามหมายความว่าโอ้โหเหยียบ เหยียบแบบไม่ลงเลยอย่างเงี้ยก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทราบนะคะแจ้งเตือนทางไหนก็คือแจ้งเตือนผ่านทางระบบ alert ต่างๆตัว Smart Alert ของเราแล้วก็แจ้งเตือนที่หน้ารายงานด้วยนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นเรื่องของการจอดติดเครื่องนะคะ ห้ามจอดติดเครื่องนานเกินกี่นาที เพราะว่าการจอดติดเครื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องของการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะคะ แล้วก็ห้ามจอดดับเครื่องนานเกินกี่นาทีด้วย บางที่ก็อาจจะแบบไม่ให้ดับเครื่องนาน เพราะต้องมีการรีบเร่งในการส่งของ ถ้าจอดพักนอนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ ก็จะมีการเตือนให้ทราบนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นช่วงเวลาที่อนุญาตให้ใช้รถนะคะ เหมือนคันนี้นะคะบอกว่าให้ใช้ตั้งแต่ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น เมื่อไหร่ก็ตามที่เอารถไปใช้ก่อน แปดโมงหรือหลัง ห้าโมงเย็น ก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทราบผ่านทางรายงานหรือทาง Smart Alert อันนี้คืออยู่ที่เราตั้งค่านะคะ ถัดจากนั้นนะคะจะเป็นเรื่องของพื้นที่ว่าคันนี้เราจำกัดให้วิ่งอยู่ในจังหวัดไหน เช่นคันนี้บอกว่าตั้งว่าเอาไว้วิ่งในจังหวัดตรังกับนครศรีธรรมราช ถ้าเอารถไปใช้นอกพื้นที่ สอง จังหวัดนี้ก็จะมีการแจ้งให้ทราบเช่นเดียวกัน ถัดมาค่ะก็คือเชื้อเพลิงนะคะ คันนี้การตั้งค่าเชื้อเพลิงจะตั้งได้สองอย่างนะคะ ใส่ไปเลยว่ากิโลเมตรละกี่บาท หรือระบุว่าคันนี้ใช้เชื้อเพลิงอะไร และกินน้ำมันกินเชื้อเพลิงกี่กิโลลิตร ข้อมูลตรงนี้เมื่อตั้งไปอะค่ะ เวลาที่เราดูรายงาน Summary Report Daily Report ก็จะมีการคำนวณค่าเชื้อเพลิงหรือค่าน้ำมันเนี่ยให้เราเห็นนะคะ ซึ่งคำนวณจากระยะทางจาก GPS ซึ่งตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะเอาไปใช้ในการเปรียบเทียบกับระยะทางกับค่าน้ำมันที่เราเบิกจ่ายจริงได้ และช่องสุดท้ายอะค่ะก็คือเรื่องของเอ่อการ maintenance นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อทะเบียนประกันนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า คราวนี้ถ้าเราต้องการจะแก้ไขนะคะ เราก็แตะที่คำว่าแก้ไขข้อมูล นี่ พอแตะที่แก้ไขข้อมูลนะคะ ช่องเมื่อกี้มันล็อกอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ได้นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกภาพรถได้ด้วยตอนนี้ ช่างพี่แมวอะค่ะ พี่ช่างแมวเนี่ยรถเป็น sport car สี blue นะคะ เราก็เลื่อนเลือกได้เป็น เอส ยู วี เป็นรถ truck นะคะ เป็นรถแวนต่างๆที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เรื่องเป็น hatchback bus ambulance ก็มีนะคะ มอเตอร์ไซค์ก็มี เราก็เลือกได้นะคะ แต่ที่พื้นที่ข้างนอกตัวเลือกจะหายไป คราวนี้ทะเบียนก็สามารถที่จะแตะปุ๊บ อ่า แล้วก็แก้ไขได้นะคะ ตามที่เราต้องการ ถ้าเกิดเราแก้ไขเรียบร้อย เราก็แตะที่พื้นที่ด้านด้านนอกนะคะ คีย์บอร์ดก็จะซ่อนลงไป สำหรับตัวรหัสอุปกรณ์ ไอ ดี อุปกรณ์กับวันหมดสัญญา อันนี้จะแก้ไม่ได้นะคะ คราวนี้ความเร็ว ตอนนี้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความเร็ว หนึ่ง นาทีขอเปลี่ยนเป็น สอง นาทีได้ไหมนี่ เราก็สามารถจะเปลี่ยนอย่างนี้ได้เลยนะคะ อ่า นะคะ จอดติดเครื่องไม่ให้จอดติดเครื่อง ห้า นาทีอาจจะน้อยไป ขอสักไม่ให้จอดติดเครื่องเกิน สิบ นาทีนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่ให้จอดดับเครื่องนานเกิน หกสิบ นาที เวลาเริ่มต้นเวลาสิ้นสุดก็สามารถที่จะแตะแล้วก็คีย์ได้เช่นกัน คราวนี้ตรงจังหวัดนะคะ จังหวัดตอนนี้เป็นตรังกับนครศรีธรรมราช ถ้าต้องการจะเพิ่มกระบี่ขึ้นมาอีกหนึ่งจังหวัดทำยังไง เหนือ ชื่อจังหวัดนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีเป็นเคอร์เซอร์กระพริบอยู่นะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์คำว่ากระบี่นะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นชื่อจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่นะคะ จะฟิลเตอร์มาให้แล้วก็แตะเลือกกระบี่ รายการกระบี่ก็จะขึ้นมาเพิ่มในรายการให้เราเลือกนะคะ สมมุติว่าเราต้องการเอาจังหวัดตรังออกนะคะ เราก็แตะตรงนี้ เวลาบันทึกจังหวัดตรังก็จะหายไป หรือว่าถ้าเราต้องการเอาจังหวัดตรังกลับมา เราก็แตะอีกครั้งแบบนี้นะคะ คราวนี้ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอา เอ่อ เอ๊ะ น้ำมันเราไม่เอาแก๊สโซฮอล เราสามารถจะเอาเป็น เบนซินนะคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้นะคะ อ่า หรือเอาเป็น อี ยี่สิบ ก็ได้นะคะ อืม เนี่ยค่ะ ดีเซล บี ยี่สิบ หรือแล้วแต่เรานะคะ ว่าเราต้องการจะใช้น้ำแบบ อ่า รถของเราใช้น้ำมันอะไร โซฮอล อี ยี่สิบ อย่างนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ตั้งได้เลยนะคะว่าคันนี้ค่ะเรา อ่า ถึงกำหนดต่อทะเบียนนะคะ วันไหน วันเดือนปีอะไร ประกันนะคะ ถึงกำหนดต่อประกันเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็มีการนัดหมายอู่เมื่อไหร่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถจะตั้งได้ นอกจากนี้ค่ะ เราสามารถจะตั้งได้ด้วยว่าคันนี้ค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อเลขไมล์ที่หน้าปัดรถนะคะ ถึงเท่าไหร่นะคะ หรือวันที่เท่าไหร่ นะคะ รวมถึงน้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก แล้วก็กำหนดการเปลี่ยนยางด้วย เพราะว่า เอ่อ น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก น้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ยางอะค่ะ บางครั้งอาจจะ เอ่อ ระยะเวลานะคะ ระยะทางอาจจะยังไม่ถึง แต่ระยะเวลาถึงแล้วนะคะ เช่นอายุมีน้ำมันเนี่ย เราเติมไว้เนี่ย หก เดือนก็ควรจะเปลี่ยนแล้ว ตรงตามเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่ง โปรแกรมก็จะเตือนให้ เตือนให้เราทราบนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถจะคีย์ได้นะคะ ว่าเวลาเราไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เขาก็จะบอกเราใช่ไหมคะว่าคันนี้กำหนดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่อีกกี่กิโลเมตร แบบกิโลเมตรที่เท่าไหร่ เราก็เอาไว้ดูกับหน้าปัดได้ สมมุติว่า อ่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน อันนี้สมมุตินะคะ นี่ หนึ่งแสนห้าพัน แล้วนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน อย่างนี้นะคะ หรือนี่ หรืออีก หก เดือนข้างหน้านะคะ อ่า แล้วก็อันนี้คือแล้วแต่เราตั้งค่านะคะ อ่า หมายความว่าคันนี้ค่ะ เมื่อเลขไมล์อะค่ะ ถึงเลขไมล์นะคะ ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือถึงวันที่ หนึ่ง เดือนเจ็ด ปีนี้นะคะ ปีนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทราบนะคะ เงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่ง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก น้ำมันยางก็เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ค่ะ ช่องสุดท้ายอันนี้สำคัญมากๆ ตั้งค่าเลขไมล์ เพราะว่าเวลาบางครั้งอะค่ะ แต่ละรถแต่ละคันเนี่ยจะมีเลขไมล์ก่อนที่จะมาติด GPS นะคะ ณ วันแรกที่มาติด GPS สมมุติว่าตอนนั้นน่ะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ อ่า แล้วก็ณวันที่ ยี่สิบ เดือนเป็นรถใหม่เลยนะคะ เลขไมล์น้อยมากเลยนะคะ แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง อ่า ปีที่แล้วนะคะ คราวนี้ค่ะ เมื่อมีการบันทึกข้อมูลตรงนี้ปุ๊บ โปรแกรมอะค่ะจะมีการคำนวณระยะทางการวิ่งให้นะคะว่ารถคันนี้จากระบบอุปกรณ์ GPS เนี่ยวิ่งไปแล้วเท่าไหร่ โดยเขาสมมุติว่าเลขไมล์อยู่ที่นี่ก็อาจจะน้อยไปนะคะ เป็น หมื่น นะคะ เป็น หมื่น แก้เป็น หมื่น นี่นะคะ หมายความว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง นะคะ เลขไมล์ที่หน้าปัดรถอยู่เป็นอยู่ที่ หมื่น คราวนี้เมื่อมีการวิ่งแล้วก็สะสมระยะทางไปเรื่อยๆ บวกไปจนถึง หมื่นห้าพัน เมื่อไหร่ปุ๊บ อ่า เพราะเรามีการระบุไว้ไว้ตรงนี้ ก็จะมีการแจ้งเตือนว่าถึงกำหนดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะคะ อันนี้เราไม่ต้องเอ่อจดนะคะ ก็ระบบ GPS ตรงนี้ก็จะช่วยดูให้ หลังจากเราบันทึกข้อมูลต่างๆเรียบร้อยนะคะ เราก็กดคำว่าบันทึกนี่นะคะ ข้อมูลก็จะบันทึกเข้าไปเรียบร้อยนะคะ ที่เราคีย์นะคะ ในเรื่องของเชื้อเพลิงอะค่ะ นอกจากเราจะกรอกว่าเป็นใช้เชื้อเพลิงอะไรกี่กิโลลิตร เราสามารถที่จะกรอกเป็นยอดเงินก็ได้นะคะ เหมือนอีกคันหนึ่งคันนี้นะคะ ขอรอ สองห้าศูนย์ นะคะ อ่า เราไม่กรอกเป็นแบบนั้น เราคีย์เข้าไปตรงๆเลยว่าคันนี้ให้กิโลเมตรละ ห้า บาท หรือ หก บาท อ่า อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะกรอกแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็บันทึกเช่นเดียวกัน คราวนี้ค่ะ การตั้งค่าของเราเนี่ย ตั้งครั้งเดียวแต่ละคันไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แล้วจะมาใช้แจ้งเตือนตอนไหน มันจะอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ การแจ้งเตือนนะคะ จะอยู่ได้หลายจุดนะคะ ขออนุญาตย่อนะคะ อ่า ย่ออีกนิดนึง อ่า เนี่ยค่ะ ด้านบน ด้านบนนะคะ ที่เป็นแถบสีรถ สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สี สีแดง สีเหลือง สีเทา สีเทาตรงนี้แหละค่ะ ที่บอกว่า เอ๊ะ มีรถบางคันที่เราจะต้องไป action หรือทำอะไรนะ เราแตะเข้าไป อ๋อ นี่ไง รถเมื่อกี้เลยค่ะ สตราด้า ช่างพี่แมว พี่ช่างแมวนะคะ ถึงกำหนดต่อทะเบียนแล้วนะคะ เมื่อวันที่ ห้า เดือนกุมภาผ่านมาแล้ว สิบสอง วัน เนี่ย แล้วก็ถึงกำหนดต่อประกันภัยด้วยนะคะ แล้วก็ถึงกำหนดนัดหมายเข้าอู่เรียบร้อยนะคะ โปรแกรมก็จะแจ้งเตือนตรงนี้เวลาเราใช้ระบบ GPS อะค่ะ เราก็หมั่นมาดูตรงสีเทานะคะ และในเช่นเดียวกันค่ะ ถ้ามีการเอารถไปวิ่งแล้วถึงเลขไมล์ถึงที่เราเอ่อบอกว่าจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง รายการเมื่อกี้ก็จะมาขึ้น ขึ้น ขึ้นมาอยู่ตรง เอ่อ แถบสีเทาเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับการตั้งค่าต่างๆนะคะ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ นอกจากที่จะเตือนบนแดชบอร์ดตรงนั้นแล้วนะคะ ก็จะมาเตือนในรายงาน Daily Report หรือว่า Summary Report ด้วยนะคะ เหมือนรถนะคะ Strada พี่ช่างแมวนะคะ เลื่อนดูอันนี้เราเป็นประวัติการวิ่งของเขานะคะ อ่า แล้วเรามาดูท้ายรายงานของวันนี้นะคะ เนี่ยวันนี้นะคะ มีการเอารถไป เอ่อวิ่งนะคะ มีการสตาร์ทเครื่องตอน เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ด นาที สตาร์ท สอง นาทีนะคะ แล้วก็ขยับรถนิดเดียวเอง น่าจะเป็นการขยับรถหรือว่าวอร์มเครื่อง แต่ด้วยความที่เอารถไปใช้นอกช่วงใช่ไหมคะ สตาร์ทก่อน แปดโมงเช้า ก็เลยขึ้นเป็นบรรทัดสีแดงให้เราเห็น แล้วแถมจอดนะคะ เราตั้งค่าไว้ สามสิบ นาที จอดเนี่ยนานเกินด้วยนะคะ จอดอยู่ สาม ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาที ก็เลยขึ้นเป็นสีแดงให้เราเห็น เวลาที่เราดู Daily Report นะคะ ถ้าตรงไหนที่เป็นสีแดง อันนี้แสดงว่าเป็นจุดที่ไฮไลท์นะคะ ที่เราต้องดูเป็นพิเศษ หลังจากนั้นนะคะ มีรถ เอารถไปขับนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง เอ่อ สิบหก นาที จนถึง สิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้า นาที ขับอยู่ สิบสาม นาทีนะคะ หกจุดเจ็ด กิโลเมตร แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้จอด ยังวิ่งอยู่นะคะ ใช้น้ำมันนะคะ เราใส่เป็น โซฮอล อี ยี่สิบ ซึ่งโปรแกรมอะค่ะจะไปดึงค่าน้ำมันจากเว็บไซต์นะคะ ปตท.นะคะ มา insert ข้อมูลเป็นค่าน้ำมันอัปเดตปัจจุบันให้นะคะ แล้วก็กินน้ำมัน สิบเอ็ด กิโลเมตรลิตร โปรแกรมก็จะคำนวณออกมาให้เลยว่าค่าน้ำมันตอนนี้นะ ตอนนี้ประมาณกี่บาทนะคะ รวมถึงจอดติดเครื่องนานเกิน สิบ นาที แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้มีการจอดติดเครื่องนานเกิน แล้วก็ยังไม่มีการวิ่งความเร็วเกินกำหนดด้วยนะคะ ก็เลยยังไม่มีการแจ้งเตือน แต่ถ้าเกิดมีการวิ่งเกินที่กำหนด หรือว่าจอดติดเครื่องนานเกิน ก็จะมีการแสดงระยะเวลาให้เห็นด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่มีการนำรถไปใช้นอกพื้นที่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการอธิบายนะคะ เรื่องของการตั้งค่าเมนูตั้งค่า ตั้งค่าครั้งแรกครั้งเดียว หลังจากนั้นค่าที่ตั้งอะค่ะ ก็จะมาแจ้งเตือนนะคะ ผ่านทาง Smart Alert อีกระบบหนึ่งนะคะ หรือแจ้งเตือนผ่านทางแดชบอร์ดนะคะ ที่อยู่ในหน้ามอนิเตอร์นะคะ หรือแจ้งเตือนผ่านทางตัวรายงานก็ได้นะคะ นี่คือการตั้งค่าที่ทำเพียงแค่ครั้งเดียว รถแต่ละคันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้งานไป เมื่อถึงกำหนดซ่อมบำรุง หรือมีพฤติกรรมอะไรที่ผิดปกติเสี่ยงนะคะ กับความปลอดภัยต่างๆนะคะ ก็จะมีการ alert ให้เราทราบนะคะ เพื่อที่จะให้เราอะค่ะไปดูแลควบคุมรถนะคะ ให้ขับอยู่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงลดค่าใช้จ่ายได้นะคะ